โอ้ยไม่เข้าใจเลย ไอ้นั่นก็โดนปล่อย ไอ้นั่นโดนขัง ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับคุณลุง ผมพอที่จะอธิบายให้ฟังได้ไหมครับ
คุณเป็นใครอ่ะ เจ้าหน้าที่หรือทนาย
ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่อยากให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง อย่างเช่นการฝากขังนั้น เราก็ต้องดูที่ความจำเป็นครับ
ความจำเป็นเหรอ
ครับ การฝากขังใช้ระหว่างกระบวนการยุติธรรมกำลังค้นหาความจริง และรวบรวมพยานหลักฐาน หากพบว่ามีหลักฐานการกระทำความผิด ก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนไปนะครับ แต่ถ้าพบว่าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ หรือไม่มีหลักฐานเพียงพอก็จะปล่อยตัวไป แต่ไม่ใช่ว่าศาลจะฝากขังเสียทุกเรื่องนะครับ ต้องดูตามความจำเป็นด้วยครับ
และไอ้ความจำเป็นเนี่ยดูจากอะไร ว่าคนไหนจะโดนฝากขังหรือไม่ฝากขัง
โดยศาลจะดูจากผู้ถูกดำเนินคดีว่าสามารถหลบหนี ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือสามารถที่จะก่อเหตุอันตรายกับผู้อื่นหรือสังคมได้หรือไม่ เมื่อพิจารณาแล้วขึ้นอยู่กับดุลพินิจตามเหตุผลต่างๆ ว่าควรขังหรือไม่จำเป็นที่ต้องฝากขังครับ ดังนั้นแล้วการฝากขังเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ เป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรม รวมถึงยังมอบความปลอดภัยให้กับสังคมและก็พยาน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาหลบหนีครับ คุณลุงพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมครับ
โอ้โห มองเห็นภาพเลย ขอบใจมากนะ เมื่อก่อนเนี่ย ข้าเข้าใจอะไรผิดไปเยอะ เดี๋ยวข้าไปก่อนนะ
สวัสดีครับคุณลุง
ดี